สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ วันนี้มาบ้านมาดามนะครับผม มาดามฝันแม่นนะครับฝันแม่นแล้วพี่น้องครับใส่มาดามฝันแม่นให้เลย นะครับงวดที่ผ่านมา เพิ่นฝันว่า เลขออกห้าเก้านะครับเก้าห้าเต็มเต็มๆแล้วพี่น้องป้าดสะอ่อนหมกม่วง นะครับผม สะอ่อนหมักม่วงบานมาดามพี่น้อง พี่น้องครับ เบิ้งหมักม่วง หมากจับเต็มดีนะพี่น้องคุณเต็มต้นอยู่โอ้ นะครับ ที่เพิ่นกว้างนะครับที่บ้านเพิ่นกว้าง อากาศร้อนท่านผู้ชมนะครับผมเอาเข้าไปหามาดามน้ำกัน นะครับ พึ่งมาประสันมาดามเห็นแต่ขี่รถเขามาบ้าน <laughs> ขับรถสวนทางกันพอดีสวนทางกับมาดาม อืมคุณ อ่าบ่พอแล้วเลยไปเลยที่มาดาม เห็นบ้านมาดามปิดกันเลยผมก็ขับเลยไปแล้ว
จำทะเบียนรถแล้วเลยบีบแตรใส่แล้ว
พูด <laughs> ไปสวนทางกันอยู่พุ่นพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะบ่าวเฒ่า
อ่ะสวัสดีครับมาดาม ใส่มาดามฝันแม่นให้ละเด้ออ่าฝันแม่นแล้ว
โอ้ยฟันแม่นกับโตกลับว่าบ่โตตรงบ่าวเฒ่า
เนาะหาเก้า
จ้ะ
เอาไปทางไหนมาไปทางไหนมา
ฮะ ไปตลาดนัดไว้ไปซื้อต้นผักหวานมาเพิ่มอีก
ตลาดนัดเอ
มันบ่งามก็เลย
ได้ปะ
อันมันบ่งามก็เลยเอาไว้ก่อนงวดหน้าว่าซั่นสั่งเขาไว้แล้ว
ตลาดนัดเอ
โอ้ในมะขาม
ตลาดนัดสว่าง
สว่าง
จ้ะ
อืม
เขาเลยว่าอัน
ได้บ่บัตรเนี่ย
เขาเลยว่างวดหน้าเขาสิเอามาว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปออกมาอยู่
เอาคือบ่มีคือเอาบ่ เอาโต๊ะมานั่งก่อน
เอา
เอาเอาเอามาดามเอาอืม
เดี๋ยวเด้อ พอดีอันซื้อถามซุมนี่แล้ว
ยกโต๊ะมาแล้วมาดามก็ได้ <laughs> เออ
เอาโทรมาแล้วว่าซั่นนี่
ไป
อันนี้อัลบั้มลูก
อันนี้บ่มาดามไปตลาดนัดของผม
ฮะ ตลาดนัดคลองถมสว่าง
ส คนหลายบ่คนหลายบ่
อืมมื้อนี้บ่ปานใดเด้
มือมือคนหลายบ่ของหลายบ่
บ่ปานใดเด้ บ่อันไปเบิ่งต้นดอกไม้กับต้นผักหวานบ่เฒ่า
อืม
มันบ่งามก็เลยอั่นบอกเขาเอามางวดหน้าเด้อว่าซั่น
เอาจับให้ทั้งนี้นะอ่าให้
โอ๊ย
เอฟ ซี ว่าหันอันนี้มาพี่เจ้ายืนไม่
ฮะทางพี่ว่ะเอา
เออหันหน้าพี่เจ้าบัดเนี่ยเออ <laughs> ก็หาเก้าอ่า
โอ้ ออกก็ออกกลับติ
อ่ามาโตกลับท่านผู้ชมนี่ บ่าวเถาว่าบ่ใส่มาดามฝันแม่นให้เด้อ ให้ฝันแม่นก่อนที่แรกใส่แล้วมันบ่แม่น อ่า
อันบ่แม่นอีหลีล่ะ
บาดแม่นแล้วจะใส่ให้ <laughs> อืม
อันนี้ฝันว่าอั่น ฝันยามมื้อเว้นแม่นบ่มื้อนั้น
ฝันกลางวัน
อ่า
หนาวๆน่ะข้อยฝันข้อยฝันว่าเลขออกห้าเก้า
ครับ ครับ
ข้อยก็เลยได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งว่าซั่นในความฝันน่ะดีใจว่าซั่น
อืม อืม
มันเปิดออกตัวกลับเนาะ
อืม
อันเก้าสามนี่ก็ฝันว่าหัวพัง
โอ้ จะสี่สามสักกะบอเนาะ
สี่เก้านี่ก็ฝันเห็นผู้หญิงผู้เฒ่า
เออ
อืม
อืม
มันบ่มาออกข้างหน้าเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
นั่นแหละพี่น้องเมื่อนั้นมาหามาดามกับไก่มือออกเลยเด้เนาะมาวันที่สิบห้าดิเนาะมาหามาดาม
มื้อใด สิบห้าบ่
ประมาณ
แม่นบ่
เออสิบ
สิบสี่
สิบสี่อืม
สิบสี่ เออวาเลนไทน์มื้อเจ้ามา
อืม
อืมอืม
วาเลนไทน์อืม
แมน
นะครับมาดามเป็นว่าฝัน
กระชาอืม
ฝันกลางวันฝันว่าเลขออก
นั่นล่ะ อืม
หาเก้า
เออ
เอาจังไหนฝันหรือบ่
ฝันว่างตีห้านั่นแหละ
อ่า
ฝันว่าขับรถเจ้าของถอยหลังบื้ดขึ้นบ่าวเฒ่า
อืม อืม
สนัดใส่เกียร์สิไปข้างหน้าละเด้มันก็ถอยหลังอย่างเดียวว่าซั่น
อืม อืม
แต่ว่าข่อยนำมาสี่ปีเด้บ่ทันออกจักเที่ยตัวนี้
อืม
<laughs> เอา
ตัวใดล่ะทะเบียน
มันจะออกบนละมาดาว
ศูนย์สี่
อ
อืม
นำมาสี่ปีเด้บ่าว
ืม
อืมอืม
เฒ่าคืออันสี่แปดกับสี่สามนี่
อืม
บ่ออกจักเที่ยบ่บ่าวเฒ่า
อืม
นั่นล่ะก็เลยก็สิซื้ออันทะเบียนรถเจ้าของกันตัว
สี่สาม อืม
แต่ว่าใกล้ๆมื้อบ่าวเฒ่าจังมาอีก
อืม
หาฝันอีกแล้วก็ได้อัน
อืม
เลขที่เพิ่นเขียนให้เด้
อืม
เลขน้องแมวหั่นบ่
มื้อนั้นเขาหมู่ก็ส่งมาเด้บ่แม่นเลขน้องแมวเขาเจ้าไปนั่งเอาแม่เฮ็ด
บ่แมน เลข
โอ้เลขนั่งเอา
เอาแม่
เลขที่มาดามเพิ่นว่ามื้อนั้นว่าจะมีเลขนางเอาพี่น้องบ่าวเฒ่าเลยว่าอาจจะมาบ่ทันมาดามเลยว่าจะส่งให้เบิ่งเขาเจ้าได้มาตัวใดก็
เออ เออ ว่าสิส่งให้บ่าวเฒ่ายามคืนล่ะ
จ้ะก็จะได้มาตัวใด
บัดนี้ย้านบ่าวเฒ่าบ่อันนี้ก็เลยบ่ส่งสี่สี่สามกับห้า
โอ้
สี่สี่
ศูนย์
เนาะ
สาม
อืม
อืมก็เข้าดีเนาะ
อืม
สองคู่
เพราะว่ามามื้อนั้นได้ตาเลขอ่าลกแมว
ได้แต่เลขลกแมว
เลขลกแมวพี่น้อง
บ่เข้าซ้ำลกแมว
มาดามก็ว่าอยู่ถ้ารอเลขเขาเจ้าไปนั่งเอาเด้อว่าซั่นถ้าเขาเจ้าได้มาจะส่งให้
อืม
อืมอืม
ลูกสาวแล้วว่าสิซื้ออันนั่นล่ะบ่าวเฒ่า
อืม ทะเบียนไอ้รถ
ทะเบียนรถห้าแปดศูนย์สี่
ห้าแปดศูนย์สี่
ห้าแปดศูนย์สี่
ฝันว่าถอย
อืม
เข้าเกียร์ดีแล้วก็แล้วแอลแล้วก็แล้วอันบ่ถอยหลังอย่างเดียวสั่นฝันขับรถเจ้าของ
อืม เอา มันจะบ่ถอยลงบ่ศูนย์สี่บ่เป็นศูนย์สามบ่ห้าแปดจะบ่เป็นห้าเจ็ดบ่
จักแล้วข่อยถอยหลังข่อยก็สิซื้อ
แต่รถนี่มันถอยหลังอย่างเดียว
เออถอยหลังอย่างเดียวก็สิซื้อเลขท้ายนั่นแหล้ว
เออจะบ่เป็นเลขล่างบ่เนาะ
จัก
อืม
จักหลังจักหยังแล้ว
อืม
อันศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่
อืม
ผู้เดียวตัวบ่าวเฒ่า
ฝันว่ารถไหล
ขับขับอยู่ในหันละแต่ว่าใส่เกียร์สิไปทางหน้าแต่ว่ามันบ่ไป
อืม อืม ครับ
มันถอยหลังอย่างเดียวมันไปได้ข้างหลังอย่างเดียว
อืม อืม
บ่เดินหน้าไม่ใช่ถอยหลัง
อืม บ่เดินหน้ามีแต่ถอยหลัง
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
วันวันตีห้านั่นล่ะ
อืม
ปันสีแจ้งเลย
มื้อมื้อวันพระน่ะบ่ฝัน
เดินทางบ่ฝัน
อืม บ่บ่ฝันฝันเมื่อคืนวังตีห้า
อืม
ก็เลยว่านั่นล่ะสิเอาเบอร์รถเจ้าของซะก่อนตัว
เนาะแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้อันนี้ของงวดที่แล้ว
อืม
ผ่านมาก็เลยแวะมาถามให้ เอฟซี
จ้ะ
ก่อนนะครับ
หามันอันนี้เดี๋ยวใกล้ๆมื้อจัง
<coughs> พุ่น ใกล้ๆห้าได้เลขนั่งเลขนั่งเอาเพิ่นนำเนาะ
มาใหม่เออ จ้ะแม่น
เลขนั่งเอาพี่น้อง
เออว่าสิส่งให้บ่าวเฒ่าแล้วมื้อนั้น
ครับ
จะได้เนาะ
เออ
โอ้ได้เขียนใส่เด้อมาดามฝันแม่นเลยได้เนี่ย
ว้า มาทายเป็นปีที่บ่าวเฒ่า
อืม
บ่าวเฒ่าสู้ตัวนี้
มาดามฝันแม่นนะครับผมก็เลยบอกมาดามมาถ้าฝันแม่นกันเด้อถ้าเขาเด้อจังจะเขียนฝันแม่นใส่ให้
เออ
บ่เขาจะเขียนแต่มาดามมือสิ <laughs> อ่า
มันบ่แม่นจักเที่ยติ
<coughs> ทะเบียนรถมาดามพี่น้อง
สี่ศูนย์ศูนย์สี่นั่นล่ะ
ห้าแปดศูนย์สี่
ห้าแปดศูนย์สี่
กันนี่ตัวนอกจากจะหาแปดพี่น้อง
ห้าแปดมันก็สิเอาไปนำบ่
ศูนย์สี่นะครับผม
อืมศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เนี่ยถอยหลัง
ถอย ถอยลง ถอยลงบ่
ถอยหลังอย่างเดียวว่าซั่นเด้บ่มีเดินหน้า
อืม อืม
อืม ว่าสองตัวนี่ไปซะเกินตัวก็แปดศูนย์เด้
อืม แล้วก็จะตัดเอาตัวนี้อืม
เอาอยู่บ่แปดศูนย์เออ เนาะ
นะครับเลขทะเบียนมาดามหาแปดศูนย์สี่สี่ตัว
นี่มันมันสี่ตัวห้าแปดศูนย์สี่อืม
ครับรถรถมันถอยจะว่าเป็นศูนย์สามกับหาเจ็ดบ่หรือจังไหนมาดามหรือ
บัดนั้น จักแล้วเนาะ
หรือลองให้เพิ่นจังสี่ซ้ำจังสี่
ซ้ำนี่ซะก่อน
อืม
ใกล้ๆมือจังมาใหม่มันสิหลายตัว
เออแต่ว่ามาดามบ่ได้มักมันบ่ไอ้ที่ว่าถอยลงศูนย์สามหาเจ็ดบ่มัก
บ่บ่บ่มักเลยงวดนี้ก็ได้
มักแค่นี้อ่าทะเบียนรถแค่นี้
เออ อันนี้ก็บ่มักเลยงวดนี้
อืม
บ่มัก
อืม
แต่ว่าหังอืมแต่ว่าหังฝันหัง
แต่ว่าหังฝัน อืม
สิซื้อซื่อๆนำ
เอาพี่น้อง
นำมาสี่ปีแล้วเด้
ทะเบียนรถมาดามสี่ตัวนะบ่าวเฒ่าก็เลยบ่ได้เขียน
อืมนั่นล่ะ
<laughs> เลยเขียนอยากให้เป็นคู่สิ
เออ
หาผู้ใดจะมักหาซีหาซีบ่มา
บ่บ่เนาะ
หาศูนย์อ่าคือแปดศูนย์ผู้ใดมักก็ได้แปดสี่อืม
อืม อืมมันหังออกยากเนาะบ่าวเฒ่าเนาะแปดสี่เนาะ
อืม อ่า
กับอัน
เอาเขียนสี่ตัวไว้ให้
คือสี่สามน่ะเห็นบ่
ห้าแปดศูนย์สี่นี่
อืม
ทะเบียนรถมาดามพี่น้องจับใส่กันเอา
ว่าสิซื้อนี่แหละ
อืม
แต่ว่าบ่มักดอกว่าหั้นสิซื้อซื่อๆ
อืมเนาะครับ
งวดอันใกล้ๆมื้อจังมาใหม่
อืม
มันมันได้เลขเกิน
อันนี้ของเก่า
ดีนะฝัน <laughs> ฝันว่าตีหานไป
<laughs> เออ อืมเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะหรือจับเอาในนี่
เออ
นะครับจับเอาในซีตัวนี่
อืม
อันนี้ทะเบียนรถมาดามเพิ่น
อันนี้เอาไปซะเกินเดี๋ยวใกล้ๆมื้อจังมาเอาใหม่
จอด จอดอยู่นั่นแหละขี่สวนทางกันเมื่อกี้นี่
จ้ะนั่น
พอดีมาแวะผ่านมาอืมเห็นมาหัวเพิ่นปิดขี่เลี้ยวเข้ามาอยู่เด้
บีบแต่ปีกๆ บ่
แม่หมูว่ารถเพิ่นอยู่อยู่เฮ้ยอยู่อยู่ใส่ซั่นดอกอืม
เอาบ่เห็นหุ่งเนาะ
บอกบ่าวเฒ่าอยู่เด้ว่าไปอั่นนี่
อืม เออ
เบิ่งข้าวโพดข้าวเหนียวเพิ่น
เพิ่นก็ว่าอยู่
บิดมาสดๆ
แต่ว่ามาดามเพิ่นก็ว่าประมาณเที่ยงก็พอดีแหละพี่น้อง
อืมห้าโมงกว่า
ห้าโมงกว่าฝนตกแห้งบ่เมื่อวานเนี่ย
ไปข้าวเดียวโอ้ยบันทาบ่าวเฒ่าไปไปตลาดนัดเปียกเบิดขี่มอไซค์ไป
อืม อืม แม่นบ่อืมอ
เออ ตกืแห้งคักแต่ว่าอืยู่นี่เปียกอยู่มันหนัก
ม อ ม
แม่นอยู่
บ่แห้งคือจังบันทาแหม
อืม เอาไป
ฟ้าฮ้องเพิ่มๆอยู่เมื่อวาน
เออ มืดมาแต่ทางบ้าน
อืม
อืม
พูนแหมแม่หมู
จ้ะ
มากินข้าวเหนียวข้าวโพดเด้อนี่
โอ้ยข้าวโพดยังคือ
ข้าวโพดอ่อนแซ่บเด้บ่าวเฒ่านี่
เอาข้าวโพดข้าวโพด
เขาเขาเจ้าขายอยู่ข้างทางแหมเขาเจ้าปลูกอยู่ข้างทางแหม
ข้าวโพดข้าวเหนียว
เอาโพด
อ่ะตกลงไปคลองถมอะไรยังบ่สว่าง
ไปสั่งผักหวานเขาเจ้าไว้
สร้างต้นผักหวาน
แม่นงวดหน้าเขาเจ้าสิมาให้
ป๊าดบักม่วงบักม่วงคือจับคักแท้อยู่หน้าบ้านนะเป็นต้นหน้าบ้านนะแม่ต้นนั้นไหมนั่นนั่นต้นริมมันบักม่วงมาดามมือผมป๊าด
อยู่ไส พุ่นบ่ บักม่วงอันเขียวใหญ่ตัวหั่นบ่าวเฒ่ามาเอาไปกินเด้อดกหลายคือหยังดิ
บ่ ป๊าดดกอืมต้นน้อยๆคือจับหมากจับเต็มอยู่พี่น้อง
โอ้ ดกคือหยังนี่ข้อยแจกเขาเจ้าเทื่อละกระสอบพุ่นปีหนึ่งปีหนึ่ง
อืมอืม อื
อืม
ม
บอกเขาเจ้ามาเอา
อืม
บักม่วงเขียวใหญ่จั่งใดบักม่วงเขียวเสวยบ่
หน่วยละโลนั่นแหมกิน
โอ้
เอาคือ
เหิมๆแล้วมันจั่งแซ่บเออแซ่บ
บักม่วงพันกิโล อืม
บักม่วงแรดมื้อน่ะ
มันสุกมันสุกตัวมันจังแซ่บ
บักม่วงบ่บักม่วงอันนี้ต้องกิน
สุกบ่แซ่บบ่
บ่บ่แซ่บบ่แซ่บ
เหิม
กินเฮิมเตะ
ถ้ากินสุกมันเน่าบัดนี้บัก
อืม
อืม
ม่วงแรดนี่สุกแซ่บอืม
อืม
อืม
แต่มักก็มักคือนี่ศูนย์สี่
บ่มักดอกแต่ว่าหั้นสิซื้อซื่อๆเออเพราะว่าฝันมื้อเช้านี้ฝันตีห้า
เพราะว่ามันฝันฝันต่องวด <laughs> อันนี้ของเก่าท่านผู้ชม
จ้ะ
อ่าเห็นบ่มาดามเพิ่นว่า
มันดับมันนำมาแต่โดนแล้วมันก็เลย
อันนี้มาดามมาฝันกลางวัน
บ่มัก อืม
แต่ว่าบ่มัก
ฝันว่าเลขออกหาเก้า
บ่มักก็จะเอาคือเก่า
ก็สิซื้ออยู่
อืม
นำมาตลอดทั้งลอตเตอรี่ทั้งอันนี้ล่ะ
โอ้นี่เด้อมาดามหาศูนย์นี่เด้อพี่น้องเด้อห้าแปดศูนย์สี่ทะเบียนรถมาดามอืม
ฮะ ทะเบียนรถอันบ่าวเฒ่านำแม่นบ่
แมน นะครับเนาะแต่ว่าเบ้าเท่ากับนี่ละ
บ่าวเฒ่าก็ฝันแล้วแม่นบ่มื้อน่ะ
เขียนแค่นี้ฟันเลยเด้ครับผม
ฝันว่าอีหยังก็เด็กน้อยอุ้มลูกแก้ว
แมนอืม
เดี๋ยวสิซื้อนำอยู่ดอกอืมสิเอานำอยู่ดอก
มีศูนย์มีศูนย์แน่นอนหาศูนย์นี่
เนาะ เห็นบ่งวดนั้นบ่าวเฒ่าฝันว่าเห็นเด็กน้อยอุ้มลูกแก้วอีหยังมีผู้เฒ่าพร้อมแม่นบ่
อืม ลูกแก้ว แมนออก
เออมันก็ยังออกเนาะ
ต้องวันนั้นออกเก้าศูนย์ก็ออกเด้
อืม
อืม
มันนี่หวยสัญจรว่าติ
อืม
อืมไปออกไกล
สัญจรเกิดจะบอทะเบียน
สัญ สัญจรสงขลา
จะบ่หาหาอีกว่า
ว้า
ปีที่แล้วมันออกอยู่ได้หาหาอ่าพี่น้องอืมปีที่แล้ว
บ่ อยู่สงขลาน่ะ
แมนล่างออกห้าห้า
บ่เบิดแล้วแล้วมันตีได้แต่ทะเบียนรถมันได้อยู่นี่
อืม บ๊อบอีหลีของปีที่แล้ว
อ่า บ่
ออกห้าห้า
สัญจรนี่บ่เบิ้ลก็เบิ้ล
เด้
อืม
หาม
บ่
อืม
แม่นค่ะ
อืม
เอา
ไปได้หมด
สิซื้อนำบ่าวเฒ่าอยู่ดอกอืม
มาดามคือคือท่านไอ้มักแต่ว่าฝันเกี่ยว
เออบ่ทันมักหั้งฝันเออ
ผมว่ามันจะถอยลงเป็นหาเจ็ดกับศูนย์สามพี่น้องนี่มาดามฝันว่าขับรถเนี่ยแหละแต่ว่ารถมันถอยไหล
เนาะ ถอย อย่างเดียวเออบ่มีเดินหน้า
เออ นะครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมผู้ใดมักไม่มีกระจับชุดวิ่นเอานี่ทะเบียนรถมาดามห้าแปดศูนย์สี่
แล้วก็รอ รอใกล้ๆมื้ออีกเนาะ
อ่ะ เอาขอบคุณมาดามนะพี่น้องเนาะ
อืม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะมา
สวัสดีจ้า